ที่มันเลื้อยลงข้างล่างแล้วเนี่ย
อืม นี่เป็นร่มเนาะ
อืม
อันนี้ดูพื้นที่หนึ่งงานนะครับ ของช่างเลิศหลังบ้านนะครับ จริงๆหลายคนบอกว่า เนาะต้องมีพื้นที่เยอะ แต่เราก็ต้อง ดูเวลาของเรา ดูเวลางานของเราเนาะ อย่างของช่างเลิศนี่ก็จะเป็นช่างแอร์เนาะ
ใช่ครับ
ช่างอะไรมั่งนะช่างเลิศทำอะไรมั่ง
ทำแอร์ทำไฟครับ
เออทำแอร์ทำไฟ เนาะแล้วก็พอมีเวลาก็จะ อันนี้เลี้ยงไอ อันนี้เป็นปลาสลิดเนาะ นี่ปลาสลิดแล้วก็มีเลี้ยงไก่บ้าน นะครับเนี่ยข้างในเป็นกรงไก่บ้าน แล้วก็มีผักหวาน อันนี้ผักหวานป่า ผักหวานป่า อันนี้เป็นขี้เหล็กเนาะ
ใช่ที่เหล็กน้าให้เก็บ
อืม อืม ขอปลาสลิด นี่ก็จะมีแหน่แดงเนาะ ปลา
อืม
อืม
บ่อนี่แล้ว ตักออกบ้างมันหนาจัด
อืม อืม อันนี้เป็นอาหารไก่ให้อย่างดีเลย ได้โยนให้ไก่กินบ้างไหมช่างเลิศเนี่ย
โยน
โยนตอนนี้มันจะกินไหมเนี่ย
ไม่ครับ
เหรออิ่ม
มันอิ่มแล้วไปหมดแล้วนะ
อ่าเพราะว่าอยู่ใกล้ทุ่งนาเนาะ
อืม
นี่
เกี่ยวข้าวแล้วออกหาทุ่งนาแล้ว
เออ อันนี้ก็ ขอปลาสลิด นี่ อันนี้กี่ปีเลยนะช่างเลิศ
ยังไม่ถึงปี
กี่เดือนนะที่เรามานั้น
สิงหาเนี่ยก็เดือนปีหนึ่งอะ
อืม อันนี้ก็เป็นกล้วยอะไรเนาะ
กล้วยหอมทอง
กล้วยหอมทองนะก็เดี๋ยวจริงๆช่างเลิศขายหน่อก็ได้เนาะ เนี่ย ฝั่งนู้นก็จะเป็นโรงเห็ดใช่ไหม
ใช่
โรงเห็ด
มันเริ่มนะมันร้อนจัดมันไม่ค่อยออก
เออ อันนี้ก็ค่อยๆปรับกันไปเนาะอันนี้แบบเรือนแบบ เรือนเพาะแบบง่ายๆเนาะ เนี่ยมีสแลม ใช้วัสดุเหลือใช้นะครับ นี่แต่ขยันมากช่างเลิศ อันนี้เตรียมอะไรนะ
ระบายสีด้วย
เตรียมระบายสีช่วงสงกรานต์จะออกงาน อ่าหลังบ้านก็จะมี ชะอมเนาะมีน้อยนา เนี่ย นี่ดูชะอมสวยเลยเดี๋ยวพาท่านผู้ชมมาดู เนี่ย
ยอดสวยวะ
เอออันนี้ต้นอะไรต้นปาล์ม
ไอ้อะไรวะอินทผลัม
อินทผลัมเนี่ยมีมีเนี่ยเห็นไหมหนึ่งงานมีทุกอย่างเลย นี่ น้อยนา นี่ยอดสวยมาดูชะอมครับ นี่ตะไคร้ แทบไม่ได้ซื้อเลยนี่ ชะอมนี่ยอดสวยมากเลย นี่ นี่ครับ อันนี้ต้นอะไรนะช่างเลิศ
อะไรวะพ่อปลูกอะ
อันนี้
ผมไม่ใช่เงาะมันเงาะต้องใบอย่างนี้ใช่ไหม
เออ เออใช่ นี่แล้วก็ มะกรูด ต้นมะกรูดไอ้นี่ขนุนขนุนไอ้นี่พันธุ์อะไรนั่นน่ะ
เหลืองเหลืองอะ
ขนุนพันธุ์อะไรไม่รู้เนี่ย
ไม่เคยออกลูกเลยนะ
นี่ อืมไอ้นี่ผักหวานบ้าน
ร้อนจนใบหงิกเลยนะ
เออร้อนอากาศร้อนจัด อันนี้ก็เลี้ยงกบเนาะอันนี้ไว้กินเนาะ
ใช่
ยังขายไม่ได้เพราะว่า
เลี้ยงนะ
ส่วนมากน่าจะเป็นกับข้าวเนาะ
กับข้าว
กับข้าวมั่ง ฝั่งนู้นก็มะม่วงลูกเต็มเลย อันนี้ให้ช่างเลิศถ้าติดต่อเรื่องงานช่างเบอร์อะไรบ้างนะช่างเลิศ
ศูนย์แปดสี่
อ่า
หนึ่งสี่สี่เก้าสามเก้าแปด
เออนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับ ติดต่องานช่างเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่างแอร์ อ่า
ไฟ
อ่าไฟ
ก็งานต่อเติมก็ได้
เอ่องานต่อเติม แล้วก็ติดต่อมาเบอร์นี้ได้นะครับแล้วก็เนี่ยช่วงเวลาว่างๆช่างเลิศก็จะมา ปลูกผักปลูกอะไรพวกนี้นะครับพื้นที่หนึ่งงานนะหลังบ้านก็ อ่า เอฟ ซี สามารถเป็นต้นแบบ ได้เลยนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมถ้าสนใจก็ติดต่อเบอร์ ช่างเลิศมาอีกรอบนึงช่างเลิศ
ศูนย์แปดสี่
อ่าศูนย์แปดสี่
หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่สี่เก้าสามเก้าแปด
อืม อืม นะครับก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวท่านผู้ชม นะครับอยากให้ช่องวีถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนำเสนอเรื่องราวแบบไหนนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาด้านล่างนะครับ ก็ท่านใดที่อยู่ อ่า ที่ต้องการงานช่างเนี่ยรับจากพื้นที่ไหนมั่งนอกจากบ้านหมี่ช่างเลิศ
รับหมดเหรอครับ
ทั่วประเทศ
โอ้โหทั่วประเทศไม่ไหวแล้ว
ทั่วประเทศคงไม่ไหวรับหมด เออเอาเอาโซนบ้านหมี่บ้านเราก่อนลพบุรีเราก่อนเนาะ
ครับผม
หรือพื้นที่ใกล้เคียง โอเคครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว
ไหวนะ ปลาเหลือจากตอนก่อนทำมาปลา
แต่พวกนี้มันต้องสม่ำเสมอเนาะ
ใช่
ลูกค้าจะได้นั่น แต่ว่าเรางานหลายอย่างหลักๆงานช่างใช่ไหมล่ะ
ใช่ ว่าจะจัดการลงไปลงดู
อืม
ต้นนั้นลอยกระทงบ้านเราก็ยังพอได้นะสองพันกว่าบาทนะ
อืมนะ
ระบายสีอะ
อืม